สวัสดียามเย็นวันพุธนะครับผม วันนี้ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับผม ก็จะให้เพื่อนๆได้ชมภาพอันสวยงามนะครับผมท้องฟ้าตอนนี้ก็ ดูท้องฟ้าสวยงามดีนะครับผม แล้วเดี๋ยวสักครู่ก็จะเป็นการเปิดไฟตามตึกนะครับผมตามตึกสูงๆทั้งตึกมหานครแล้วก็ตึก เอ็มไพร์นะครับแล้วก็ไฟก็จะสวยงามบวกประสานกับท้องฟ้าที่ สีสวยงามนะครับผม มันก็จะออกดูเป็นสวยอลังการมากก็อยากให้เพื่อนๆได้ชมรับชมกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับผมวันนี้ก็ขอให้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ออกไปด้วยนะครับผม เป็นเพื่อนกันนะครับผมเป็นเพื่อนกันแล้วก็พูดคุยกันได้ตลอดนะครับผม ยังไงก็เราจะไปให้ถึง 5,000 sub ด้วยกันนะครับผม 5,000 sub ในอีก กะว่าจะให้ประมาณสิ้นปีนี้นะครับให้ถึง 5,000 sub ให้ได้ ก็ ต้องขอแรงใจจากเพื่อนๆนะครับผมให้เอาใจช่วยด้วยครับผม จะได้ไปด้วยกันไปพร้อมกันนะครับผม ไม่แน่ถ้าถึง 5,000 sub 10,000 sub เนี่ยผมอาจจะมีอะไรดีมาฝากเพื่อนๆก็ได้นะครับผมนี่นะครับผมมาถึงแล้วครับผมไฟสวยงามนะครับผม เปิดไฟเรียบร้อยสวยงามไฟแสงสีสวยงามเลยครับผมแล้วก็ท้องฟ้าก็สวยงามมากยังไงก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
And it was good to see you smile. Memories running through my head. Feelings coming back, oh yeah. Yeah, and it hurts like hell. You're happy with someone else. I try to stay occupied. I try to put it all aside. I try.